ตอนที่34เสียงดังกันไปแล้วนะ นี่ฟังอยู่ลบรูปภาพเดี๋ยวนี้เลยนะ อะไร คุณหนูเย่ช่างเจ้ากี้เจ้าการจริงๆ ขอให้ฉันลบรูปภาพ นี่ฉันเป็นคนรับใช้ของเธองั้นเหรอ เฮ้อ แต่เธอพูดมา แล้วอย่างงั้นฉันก็ต้องทำให้สิ เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่เล่นเกมแทนล่ะ ถ้าเธอดื่มวอดก้า10 ขวดนี้ ครบฉันก็จะลบรูปภาพนั้นทันที เป็นยังไงแบบนี้ดีไหม ผู้หญิงคนนี้เช่นเดียวกับหยวนเช่อคนนั้นตกหลุมพรางของใครบางคนอย่างง่ายดาย อย่ากลับไปใช้คำพูดของนายอีกล่ะ ต่อจากนี้นายก็ต้องลบรูปภาพพวกนั้นทั้งหมด ไม่ต้องห่วง ฉันทำได้แค่นี้ คุณหนูเย่สุดยอดมาก ดูนี่สิ ฉันลบรูปภาพออกทั้งหมดแล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองตรวจสอบได้ ดู แต่นางสาวเย่ คุณมองไม่ชัดหรือ เดี๋ยวฉันขอตั้งสติ แน่นอนว่าฉันไม่ให้เธอไป อะ ทั้งหมดโทษให้หยวนฉี แย่แล้ว ฉันสงบสติตัวเองไม่อยู่ ทำไมตอนนี้ฉันต้องคิดถึงเขาด้วยล่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไป นายฟังอยู่ นายไม่ควรทำอะไรโง่ๆกับคู่หมั้นของฉันนะ ฉันจ้องตาดูนายอยู่นะ เสียดายจังนะ เย่เทียนยิง นายประมาทมากเกินไป อย่ามายุ่งกับฉัน ปล่อยฉัน ไม่เอานะ เลิกเล่นแรงได้แล้ว แก กล้าดียังไง ถึงทำให้คู่หมั้นของฉันเมาในตอนนี้ก็กำลังบังคับเธอ การที่ทำตัวเหมือนสัตว์ มันคงทำให้นายพอใจสินะ